There's the boss.
สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม Project Zomboid นะครับผม ตอนนี้เรามาถึง part ที่ แปด กันแล้ว <laughs> หลังจากที่คลิปที่แล้วครับ เราพยายามเคลียร์ซอมบี้นะ ด้วยจำนวนที่ซอมบี้มันเยอะจัดนะ เราแทบจะไม่สามารถเข้าไปที่โรงเรียนได้เลย แต่ด้วยพลังที่ผมมี ผมสามารถที่จะเคลียร์ซอมบี้ได้เกือบจะทั้งหมดแล้วล่ะนะ เอาล่ะ ทีนี้ผมต้องเข้าโรงเรียนให้ได้ครับ เป้าหมายหลักๆเลย ถ้าอะถ้าเข้าโรงเรียนได้ เราก็ต้องมาลุ้นอีกครับว่าเราจะเจอนิตยสารที่เกี่ยวกับรถยนต์หรือเปล่า ผมจำชื่อนิตยสารไม่ได้ นึกตั้งนานฟะโธ่โหแล้วตรงนี้ยังเหม็นนะครับ เหม็นจัด ตอนนี้อาวุธยังพอใช้ได้อยู่ ผมว่าผมเอาอาวุธบางอย่างเนี่ยเก็บไปเถอะ ถ้ามันไม่ได้หนักหนาสากกันอะไร เอาเก็บไปก่อนครับ แต่เราก็ต้องมีอาวุธสำรองบ้างบ้างแหละนะ ประแจเก็บไว้เลยไม่ใช้ละ เดี๋ยวพังคามืออีก ไม่มีก็ช่างมัน ไม่ง้อเว้ย ไป เรามุ่งหน้าเข้าไปที่โรงเรียนกันเถอะครับ แต่รู้สึกว่าแถวโรงเรียนอ่ะเหมือนจะมีซอมบี้อยู่นะ ผมแทบไปไหนไม่ได้เลยดูดิ ดูพวกมันดิอ๋อบูเต้ ผมขอโทษครับพี่ เดี๋ยวก่อน ไหนมึงอยู่ไหน ในป่าครับ มาแล้วมาแล้วแน่ อืม นิ่งเลย การเข้าโรงเรียนมันยากจัง ตอนนี้ก็ทุ่มครึ่งแล้วนะ ทำไม เออ ตัวอะไรอะโอเค ไม่วิ่งก็โอเคละ ผมพยายามอย่าปะทะกับมันแบบนี้ตรงๆดีกว่า ต้อง save แรง <gasps> ลากๆค่อยๆลากมา โห เดี๋ยวพอตัวนะ ผมว่าในโซนนี้ผมน่าจะเคลียร์ซอมบี้เกือบหมดแล้วล่ะ ผมจัดการซอมบี้มากี่ตัวเนี่ยห้าร้อยตัวแล้วนะสิบสองวันเอง ให้ตายเหอะ สุดท้ายแล้วผมก็ต้องเคลียร์ซอมบี้ก่อนครับ ไม่งั้นเข้าโรงเรียนลำบากเกิน เฮ้ยน่าจะหมดแล้วล่ะ <laughs> เฮ้ยกว่าจะเคลียร์ได้แต่ละที ใช้แรงไปโคตรเยอะเลย แล้วตอนนี้คือมันเหม็นเกินผมกลัวตัวผมจะป่วยจังเลย แม้ก็ไม่ค่อยอยากใส่สักเท่าไหร่ บ้านหลังนี้ผมปล่อยเลยนะ ผมเป็น safe house ต่อไปไม่ได้แล้ว <laughs> ฮันแน่ โอ้โห พูดเป็นเล่นนะ โคตรเยอะเลยครับ ไม่จบไม่สิ้นจริงๆผมเอาจริงถ้าจะ stealth เข้ามันก็ stealth ได้แหละ แต่ผมไม่อยากแบบ ไม่อยากซวยอ่ะเขาเรียกว่าไงดี ไม่อยากแบบพอเราพลาดแล้วโดนซอมบี้ล้อมอ่ะเออ อย่างน้อยให้มันเคลียร์สักทางหนึ่งก็ยังดีนะ ซึ่งถ้าเราเคลียร์ได้เราก็จะสบายครับ ดีกว่า stealth ไปแล้ว stealth แตกโดนลุม ไม่คุ้มเลย ซอมบี้พวกนี้ไม่พกอาวุธเลยอะอาหารก็ไม่พกเลยอาหารผมก็เริ่มร่อยหรอไปเรื่อยๆนะ อืมคานมาดีนักมึง ช่วยไม่ได้ครับ ถอนกำลังก่อน save ตัวเองไว้ก่อนครับขอแค่ใช้รถได้ก็พอแล้วเนี่ย ขอแค่นั้นจริงๆเพราะอย่างน้อยๆครับเราสามารถที่จะบีบแตรและเรียกซอมบี้ให้มันไปสักทางหนึ่งได้ไง แต่แบบ ตอนนี้ก็ทำอะไรไม่ได้อะ อุตส่าห์มาขนาดนี้แล้วครับ เราจะล่นถอยแบบกลับบ้านมันก็แบบ มันรู้สึกแบบอัปยศเกินรับไม่ได้ <laughs> อย่างน้อยๆนะเราจะต้องมีอะไรติดไม้ติดมือไปบ้างอะ ไม่ใช่แค่กระเป๋าแล้วก็ของเล็กๆน้อยๆครับ มันรู้สึกแบบไม่ใช่มันไม่ใช่จริงๆ มันไม่ได้ขอผ้าพันแผลกันเออตัวจะได้แบบ ผิวๆหน่อย ตอนนี้ผมมีอาการเศร้าแฮะ แย่ละน่าจะเป็นโรคซึมเศร้าป่ะเนี่ยมีความเป็นไปได้สูงด้วยนะ ผมอาจจะเป็นโรคซึมเศร้าก็ได้ แต่หวังว่าจะไม่นะครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปเจอกันตอนเช้าดีกว่าครับ ตื่นมาตีห้าครับ ช่วยไม่ได้ไหนๆก็ตื่นแล้ว ตื่นแล้วตื่นเลย ขอเติมน้ำหน่อยแน่มีบ่อ แล้วก็ เติมใส่แคนทีน น้ำเต็มถือว่าเป็นเรื่องที่ดี เก็บไว้ อันนี้ก็เศษผ้า ช่างมัน แต่ผ้าพันแผลต้องทำความสะอาดแฮะ <laughs> เพราะว่าเราต้องใช้งานมันผมน่าจะเหม็นเหม็นบ่อยเกินไปครับมันเลยทำให้ตัวผมมันรู้สึกว่าเศร้าอืมกินให้เรียบร้อยครับ พอประทังชีวิตได้อยู่ ท้องอิ่มก็ลุยได้นะ <laughs> แม่มีขายโลงศพด้วยแฮะ ราคาเอาเรื่องอยู่นะไปลุยต่อครับ ผมว่าอาจจะได้ หายาต้านเศร้าแน่ๆเลยถ้าเป็นโรคซึมเศร้าตายนี่ฮาเลยนะหาตกใจหมด ไปสองตัวซอมบี้เด็กกับซอมบี้อ้วนครับ เรียบร้อย เคลียร์สักทีเถอะนะได้โปรดไม่ไม่ได้เคลียร์ง่ายๆเลยแฮะ ผมว่า ถ้าเคลียร์ล็อตนี้หมดแล้ว แล้วถ้ามันยัง ไม่หมดจริงๆผมว่าผมจะปีนข้ามแล้ว ไม่งั้นผมไม่ได้ไปไหนสักทีครับ โอเคล่างมาเลยชิบหายแล้วแฟโร่ ผมรู้มันไม่เห็นผมแล้วน่ะไม่ข้ามรั้วด้วย มาดิ ถึงก่อนตายก่อน คาติง่ายๆ อืม จะได้เข้าไปเมื่อไหร่วะเนี่ย เคลียร์ แล้วมีอีกหนึ่งตัวอยู่ตรงนู้นนะ อีกค้างๆนี่น่ากลัว อืม หมดสักทีเถอะนะ ได้โปรดมีอะไรให้อ่านอีกไหม เผื่ออ่านแก้เครียดได้ ช่วยได้ไม่เยอะเท่าไหร่เอาอีกนิดนึงสงสัยต้องหายาแล้วล่ะในเมื่อนิตยสารไม่ได้ช่วยอะไรแล้วครับมันอยู่กับความเหม็นเรื่อยเกินมากเกินไปนะ ไม่หมดจริงๆเว้ยเฮ้ยคือพวกมึงมีกี่ตัวกันแน่วะเนี่ยในเนี้ยโอเค ผมว่าถ้าหมดล็อตเนี้ยผมไม่ไปทางนั้นแหละผมว่าในบ้านนั้นน่ะน่าจะมีซอมบี้จำนวนเยอะอยู่ เดี๋ยวปีนข้ามเอาเลยครับจบง่ายดีแล้วก็หวังว่าซอมบี้จะไม่เห็นครับ ไม่งั้นไม่ได้ไปไหนแน่ๆ หมดจะไปทางเดิมๆครับ เสร็จซอมบี้หมดอย่างนี้ไปฝั่งนี้ก็ได้วะเออผมว่ามาทางนี้แหละ แล้วก็ไหนๆก็มาแล้วแวะเข้าบ้านหน่อยสักหลังนึงก็ยังดีตรงนี้มีรั้วครับ แล้วก็มีไอ้ขี้สงสัยข้างหน้าเรา มันไม่เห็นแล้วหรอก ถ้าเห็นก็ตาดีเกิน ขอให้บ้านหลังนี้มันปลอดภัยได้ปะโอเค เงียบกริบครับ ไม่มีของเลยเว้ย อ้าว มีน้ำแฮะต้องดูตามพื้นด้วยเหรอ <laughs> ให้ตายเถอะ ทานผมก็ดันทุลังไปทางนู้นเรื่อยๆเลยนะ เสียเวลามากครับ โอ้โหที่นี่ไม่มีอาหารไม่มีอะไรเลย มีแค่ กระป๋องโค้กกระป๋องเดียวนี่นะ ฮะ ถามจริง นี่คืออะไรอ่ะ อ้าว ดูไม่ได้ด้วยตรงนี้เคลียร์แต่ฝั่งนี้ไม่รู้ โอ้โหถ้ามีซอมบี้มาแล้วผมติด <laughs> ติดเก้าอี้ตายอีก <laughs> หากากเลยนะ หือไม่มีอะไรเลย เฮ้ย อ้าว เยี่ยม ไหนๆก็ไหนๆละ อ่า ทำให้มันกลายเป็น ผ้าสะอาดก่อน เพื่อผ้าฆ่าเชื้ออืมอ่ะไหนๆไหนๆก็ไหนๆละอย่างน้อยๆนะ ผมขอเวลาทำความสะอาดตัวเองก่อน เออ โอเค ความหายเศร้าผมหายไปแล้วแสดงว่าเมื่อกี้ผมสกปรกเกินไปครับ <laughs> ผมสกปรกเกินไป อืม ขอโทษแล้วกันนะ ที่ปล่อยให้สกปรกขนาดนี้ช่วยไม่ได้ ตกก็ตกช่างมันเอ๊ะ ไอเวรนั่นไปไหนละอือ หนึ่งสองสาม สี่มีอยู่สี่ตัวหรือว่าผมควรเคลียร์แล้วก่อน เอ้ยใจผมไม่ค่อยอยากใช้ให้มันใช้แรงเยอะแต่แถวนี้มีรั้วอยู่ ไม่น่าใช่ปัญหา ค่อยๆไต่ไปไม่มีเสียงซอมบี้ครับ ปากกาแดงมันจะเห็นล่มนะแต่ไม่ได้อยากได้เลย โถ่เว้ย โอ้ยเนื้อถั่วโอเค กูได้ต่อชีวิตนิดนึงก็ยังดีค่อยไปค่อยไป ไหนๆก็ไหนๆละ โอ้ตรงนี้มีบ้านด้วยเหรอ น่าไปแฮะ เดี๋ยวเราค่อยว่ากันครับ เคลียร์เคลียร์โอเคมีซอมบี้แค่ไม่กี่ตัวครับผมว่าเล่นแม่งเลยดีกว่าดีกว่าปล่อยให้มันกลายมาเป็นภาระเราครับไม่มีซอมบี้แล้วมีแค่พวกนี้แหละ จบละ มาเลย มันมีไอ้ไส้ปิ้นด้วยนะ <laughs> แม่งเดินช้าซะเหลือเกินไอ้เวน เฮ้ยมึงมาจากไหนเนี่ยบูเต้ หามึงกูตกใจหมดเลย โหดีมองข้างหลังพอดี หัวใจเต้นตึบตับตึบตับตึบตับเลยผมตอนนี้ ถ้าตัวละครผมมันสามารถพูดปลอบใจได้มันคงพูดไปแล้ว ใจเย็นๆนะพวก <laughs> บ้าเลยไม่รู้ว่ะ สับเขาให้คุณนึกว่ากุญแจไอ้บ้า ที่เติมลม อันนั้นใช้ไม่ได้ก็ช่างมัน เฮ้ย บ้านโซเวโวป่ะเนี่ย ไม่ใช่บ้านโซเวโวว่ะแต่เป็นบ้านของผู้รอดชีวิตที่ ไม่อยากรอดชีวิตแล้วอะ <laughs> ขอบคุณที่ยังพอแบบทิ้งคงทิ้งของอะไรไว้ให้บ้างเสื้อเบสบอล อืม ที่นี่เขาจัดปาร์ตี้กันหรือไง ทำไมมันมีแก้วน้ำเต็มไปหมดเลย ก็ไม่แน่นะ อาจจะแบบว่าวาระสุดท้ายอะไรเงี้ยก่อนจากโลกนี้ไปเฮ้ยผมว่าทางผมก็ค่อยๆไต่ก็ได้มั้งค่อยๆไต่ไป <laughs> หลายจิตหลายใจเหลือเกินนะไม่มีอะไรแล้วอะที่เหลือเป็นของเน่าครับ จะเก็บมาทำไม ถูกปะถ้าข้างหลังปลอดภัยตรงนี้ทำเป็น safe house ได้นะอย่างน้อยมันเป็นที่จุดพักพิงเราได้สักนิดนึงก็ยังดีจริงๆที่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 เราผ่านมามันก็เป็นจุด safe house ให้เราได้นะ แต่ก็สักหน่อยมากๆไว้บ้างช่างมันก่อนแล้วกันเรื่องเสื้อผ้าแฟชั่น เดี๋ยวเราค่อยๆค่อยคุยกันนะ <laughs> แต่ข้องใจอย่างหนึ่ง มึงจะถอดยางออกทำไมวะเผื่อรถมันใช้อ๋อ คนนี้เขาเป็นหมอเหรอน่าจะเป็นคุณหมอมียานอนหลับด้วย แสดงว่าเขาน่าจะทำงานและเครียดมากพอตัวเลยนั่นน่ะแต่ที่เหลือผมใช้ต่อเองมีแบตเตอรี่อยู่ด้วยมีการโดนถอดไปบ้างครับ พวกล้ออะไรพวกนี้แบตเตอรี่ไม่เหลือละ น้ำมันเหลือสามลิตร <sighs> ไม่มีเศษซอมบี้ครับ หืม เป็นห้องดนตรีงั้นหรือ ห้องซ้อมดนตรีชัวร์เลยครับ แสดงว่าเขาน่าจะเป็นอ๋อ เขาน่าจะเป็นชาวร็อกนะ หรือพูดง่ายๆนักดนตรีนั่นแหละ <laughs> อะไรก็ชาวร็อกหมดเลย อีกนิดเดียวจะถึงทางเข้าแล้วครับ ขอเช็คก่อน <laughs> ไม่ใช่ดูๆอยู่แม่งบูเตะวิ่งเข้าใส่ฮาเลยนะ ก็ไม่ได้เข้าง่ายๆนะ โรงเรียนซอมบี้เพียบเลยว่ะ ห้องเก็บของ ไม่ว่าไงก็ต้องเอาตรงนี้มาครับ โดยเฉพาะบูเตะครับ ต้องเอามันมาฆ่าก่อน แล้วบริเวณนี้ ไม่มีไอ้นี่ด้วยครับ รั้ว เอาไว้ อย่างน้อยๆ มา ข้างในนี้มีซอมบี้นะ ไอ้เหม็นเน่า ล้มดิ ไม่รู้ซอมบี้ตรงไหนอะ แต่ฝั่งเนี้ย โล่งครับเคลียร์ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีสำหรับเราครับรู้สึกไม่ห้าวหาญเลย อุ้ยอุ้ย เชี่ยเอ้ย Screamer ไม่ได้ว่ะ โอเค Screamer ไม่ได้กรี๊ดเลยครับมี trailer อะไรไม่รู้ trailer แทงน้ำนะมันไม่ได้กรี๊ดจริงๆใช่ปะโอเคไม่ได้กรี๊ดจริงๆครับถือว่าผมมาถูกทางแล้ว หวดแม่งเลยครับ Screamer ข้างหน้าไม่มีซอมบี้ละ เนียนเข้าเลย มีพวงกุญแจ เคลียร์ ศพผู้รอดชีวิตขอบคุณที่ยังพอมีของให้อยู่นะลูกก็ดูไม่ได้อะไรวะ โอ้โหมีแต่หนังสือมึงเป็นเด็กนักเรียนหรือไงเปิดลูกซองแฝดเฮ้ย ของดีนะเนี่ยเน้นยิงโป้งๆแล้วก็ <laughs> โป้งๆแล้วก็หักใส่โป้งๆหักใส่อย่างเดียวเลยไม่มีแต่หนังสืออะไรก็ไม่รู้ แต่นี้ได้มาอยู่ถือว่าดีแล้วก็แผนที่ที่เขียนไว้ครับอ่านสิ ไม่ต้องมาเสียเวลาชะมัด ต้องใช้ค้อนปอนทุบ อ่ะฮะปั๊มน้ำมันไอ้ตรงนี้มันคุ้นๆแฮะใช่ ตรงที่ผมคิดไหมนะ <laughs> ใช่ด้วย นี่ เมืองใหม่ครับแค่เมืองนี้กูยังไปไหนไม่รอดเลย กูคงไม่หอบสังขารตัวเองไปที่นั่นแน่ๆช่างมันก่อนแล้วกัน ของพวกนี้ผมยังไม่อยากยุ่งเท่าไหร่หาตกใจเสียงฝน <laughs> ให้ตายเหอะ เอ๊ะทำไมถึงวาง เกะกะอย่างนี้วะเนี่ยมึงทำงานกันในแอมเบล่าหรือไงวะใจเย็นใจเย็น มีกบด้วยยังไม่ตายเหรอ <laughs> กบโดนต้มนะ <laughs> ใครก้มแล้วก็หัวยู่แน่อ้ช่างตีเหล็กว่ะ มีข้อความที่เขียนไว้อีกแล้วอ่านสิ โรงพยาบาล ใหญ่ซะด้วย แล้วชี้มาแค่ที่นี่ ผมว่าเมืองใหม่แน่ๆครับ สภาพแบบนี้ ช่างมาแล้วกัน อันนี้มันเกี่ยวกับสัตว์ว่ะ เอามาก่อนแล้วกัน ห้องนี้มันเข้าไงวะ อ๋อ เข้าไปแล้ว แท่งเหล็ก เอามาก่อน เป็นอาวุธได้อยู่ อันนี้เหมือนเป็นบูปินเหรอ หรือยังไง อ่า ใช่ด้วย ดีที่เป็นคนขี้สงสัย ไหนๆก็ได้มาแล้ว เปิดกินก่อนแล้วกันซุปเห็ด อร่อยซะเหลือเกิน ค่อยๆประทังชีวิตตัวเองไปเรื่อยๆนะ เคลียร์ละที่นี่ เอาละ งานต่อไปของเราครับ ผมว่าเคลียร์ให้สุดทางดีกว่า <laughs> อันนี้คือรถอะไรวะเนี่ย มึงมาทุกน้ำหรือทุกอะไรมา เฮ้ย มีรั้ว แต่ไม่น่ามีซอมบี้ครับ แต่ก็ยังไม่เชื่อใจอยู่ดี เงียบกริบ อ้าว เจออาหารอบกรอบครับ อาหารขนมอบกรอบ เออ จะอาหารทำไม เจอแล้วกินไปเลยครับ หิวเกินตอนนี้ นั่นคืออะไรนะบนโต๊ะ ของเล่น <laughs> ของเล่น เฮ้ย ของเล่น เติมไปแคนทีนนะ ก็ตอนนี้ ผมมีน้ำไอ้นี่อยู่อะ ไม่รู้มันยังไง เอาไว้ข้างล่าง ข้างในกระเป๋าก่อน ทำตัวให้เบาเข้าไว้ เหมือนบ้านนี้ก็จัดปาร์ตี้เหมือนกันนะ แก้วเต็มเลย เฮ้ย ซอมบี้เห็นผมเฉยแล้ววะ <laughs> แม่งเอ้ย พวกมึงตาดีจังเลยวะ เคลียร์ เฮ้ย เปิดได้ด้วยเหรอ อ้าว เปิดแล้วไงอ่ะ ก็ไม่เห็นมีอะไรเลย เอ๊ะ มันทุกอะไรมาวะ โอ้โห ไม่มีน้ำมันเหลือให้ผมสักหน่อยเลย เกลี้ยงเลย กุญแจ แต่ไม่ใช่กุญแจรถ เอาก็ได้วะ ดีกว่าไม่มีอะไรแล้วนะ อันนี้ก็เก็บไว้สักเล่มแล้วกัน <laughs> กางเกงขายาว ถุงเท้าเหรอ ผมเปลี่ยนถุงเท้าดีไหม ผมไม่ได้ใส่มาวะ ถุงเท้าก็ยังดีอยู่นะสีแดงด้วย หลังบ้านหมดแล้วนะมึง มึงอย่ามาเหลือนะเว้ย ลืมห้องนี้นะ สายไฟ เฮ้ย เฮ้ย เอาเอา แม่งซอมบี้เห็นผม อืม ได้ยินเสียงอยู่ครับเมื่อกี้ ไม่ได้ว่ะ อือหือ กุญแจบ้านเพียบเลยฮะ หมดแล้วมั้ง ไม่น่าเหลือแล้วล่ะ ตรงนี้มีล้อมีรั้ว แล้วก็มีโรงรถใกล้ๆด้วยผมว่าเอา ไม่ใช่โรงรถว่ะเมื่อกี้เห็นแบบน่าจะเป็นห้องเก็บของ ผมว่ามันทำให้ตรงนี้มันเคลียร์ดีกว่า เพราะว่าเราต้องรับมือกับซอมบี้นะ ที่ของโรงเรียน เราอาจจะได้ใช้ตรงนี้เป็นที่รับมือครับ เพราะมีรั้วไง ในป่านี้ผมไม่รู้ว่ามีหรือเปล่า อย่างน้อยๆเคลียร์ก่อน มาสิ ต้องใจเย็นๆเว้ย ผีผ่านไม่ได้ อืม มึงตาดีขนาดนั้นได้เหรอวะ โอ้โห เรียบร้อย อ่ะ master มาดิครับ ฮัลโหล master กูนิ่งไปละ เฮ้ย นี่มันศพผู้รอดชีวิตปะวะ เหมือนเพิ่งตายมันหมาดเลย เอาเฮ้ย ไม่ข้ามไปนะ อืมขอสักที จบ เงียบครับ แม่งตาดีเหลือเกิน มา มาตาดีข้างหลังนี่มา จบ แล้วใช่ไหมตรงไหนวะ นี่เสียงทุบ ในบ้านเหรอ ใครวะ ตัวคานด้วย มันล็อกอะเข้าไม่ได้ ปล่อยให้มันทุบไปก่อนครับ ส่วนเราล้นถอย อย่างน้อยมาพักบ้านหลังนี้ก็ยังดีนะ อย่างน้อยมันยังปลอดภัยกว่าหรอวะ แล้วก็ กินเนยถั่วไปก่อนเอ้ยอย่าเพิ่ง เราจะต้องนอนก่อนครับ เพราะว่าถ้าเกิดเรากินตอนนี้แล้วเรานอนเนี่ยมันจะเปลืองอาหาร ต้องนอนแล้วตื่นครับ วิธีนี้ work สุดเป็นการประหยัดอาหารที่ดีตรงนี้เคลียร์นะ เราจะตรงนี้เป็นที่ตั้งรับครับเพราะว่าเราจะเข้าตีโรงเรียนกันใชใช้เวลาในการเข้าตีโรงเรียนที่ใช้เวลานานมากเลยนะ แล้วก็ไม่รู้ว่าเวลาที่ผมผ่าน ผ่านมาหลาย มาหลายวันเนี้ย มันจะคุ้มกับการเข้าโรงเรียนไหมนะ หวังว่าที่โรงเรียนจะมีในสิ่งที่ผมต้องการ นะ แล้วก็ ขออย่าให้ซอมบี้มันไปกระจุกในนั้นเยอะเกินไปครับ ถ้าเยอะ ดีไม่ดีผมอาจจะต้องถอดใจแล้วก็กลับทั้งที่ทั้ง ทั้งทั้งที่แบบ ไม่มีรถเลยอะ่ะ อาจจะต้องถอดแบตออกมาก่อนครับ เพื่อเป็นการ save แบตเตอรี่นะ แต่ผมไม่อยากมองโลกในแง่ร้ายครับ อย่างน้อยๆนะ เราได้สู้มาถึงตรงนี้แล้วนะครับ อย่างน้อยเข้าไปลุ้นให้มันได้รู้ดำรู้แดงไปเลย แต่ถ้ามันไม่ได้จริงๆผมก็ไม่ใช่ไม่สนมาแล้ว ผมก็จะค่อยๆเคลียร์บ้านไปเรื่อยๆ มันต้องมีสักหลังหรอวะที่มันต้องมี ผมเชื่ออย่างนั้นครับ มันต้องมีสักหลังแหละ มันก็คงไม่ได้ใจร้ายกับผมขนาดนั้น ที่จะไม่ให้ผมเจอเลยนะครับ ไม่งั้นมันก็จะใจร้ายกับผมเกินไป อ่ะ โอเคครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไว้เจอกันคลิปหน้าดีกว่าครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอบคุณทุกคนมากครับที่เข้ามารับชมกัน ไว้เจอกันครับ บ๊ายบาย